ขอ แสดงความ ชื่นชมและอนุโมทนา ใน วาระ คล้ายวัน เกิด ของท่านอาจารย์วรธนัท อัศกุลโกวิท ท่าน ผู้อยู่ใน ดวงใจ ของศิษยานุศิษย์ ท่าน ผู้คงไว้ซึ่ง ตำราคัมภีร์ ของธรรมชาติ ที่ ยิ่งใหญ่ ใน ความเป็นผู้ทรงรู้ใน ระดับ ปรมาจารย์ผู้ชำนาญการในวิชาฮวงจุ้ย ท่านอาจารย์ ได้รับ โอกาส ให้ เกิดมา ได้ พรจากพระพุทธเจ้า พรที่ได้รับจากพระพุทธองค์ก็คือ ได้รับท่านอาจารย์มา เกิดเพื่อบำเพ็ญบารมี ในศาสนาของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแล้ว ท่านอาจารย์ก็ ได้พรพิเศษให้มาเกิดและก็สังกัด ในพุทธศาสนา ในความเป็นผู้มีลักษณะพิเศษทาง สติปัญญา และ ความเป็นผู้มีจิตที่ละเอียดอ่อน ในการสัมผัสรับรู้ ในส่วนภาควิชา ทั้งหลาย จึง ให้อาจารย์มีกำลัง กำลังเพียงพอแก่การเป็นที่พึ่ง ของบรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย เมื่อ ได้รับ ความ ไม่สบายกายไม่สบายใจเรื่องที่อยู่ที่พักที่อาศัย หรือข้อกังขาสงสัยต่างๆมาก็ อาจารย์เสมอหนึ่งเป็น ผู้ที่ คลายร้อนผ่อนทุกข์ เปิดทางสุขให้กับผู้ที่ได้โอกาสเข้ามาใกล้ชิด ได้รับรู้รับฟังสิ่งที่เป็นการคลายข้อสงสัยต่างๆและแนะนำให้เป็นไปด้วยทางถูกต้องงดงาม ถ้าอาจารย์ได้ทำหน้าที่ ทั้งครูทั้งอาจารย์ ทั้ง พระ ของ ญาติญาติโยมโยมทั้งหลายถึงหกสิบหกปี วันนี้อายุสมงคลคล้ายวันเกิด ก็ขออนุโมทนา ชื่นชมความเป็นผู้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า และเป็นชีวิตที่งดงาม ได้สร้างฐานอันเป็นตำราของแผ่นดิน ตำราของแผ่นดินก็คือบ้านภูเขา ที่ท่านอาจารย์ได้วาง เรียงราย ธรรมชาติ ฟ้าดินสายลมแสงแดด ดินน้ำลมไฟ ทุกอย่าง มารวมกันใน เขาเหมือนเบญจคีรีนครแห่งกรุงราชคฤห์ทีเดียวงดงาม ศาสตร์ศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ที่พิเศษที่ทุกคนสามารถสัมผัสได้โดยธรรมชาติ นั้นความเป็นผู้ ให้ความกรุณา กับผู้ชนคนผู้หวังที่พึ่ง ทั้งในส่วนศีลทั้งส่วนสมาธิทั้งส่วนปัญญา ในส่วนทาน ในส่วนทาน ในส่วนสมาธิในส่วนของปัญญา ก็ได้รับความ รู้ความกระจ่างแจ้ง โดยทั่ว ในฐานะที่ท่านอาจารย์นั้นเป็นผู้ได้ถวายอุปถัมภ์ ในการสร้างวัดในการดูแลอนุโมทนาจัดซื้อที่ดินในวัดต่างๆหลายวัด แล้วก็ให้ความ อุปถัมภ์เกี่ยวกับพระสงฆ์ องค์เณรและโรงพยาบาล พุทธเจ้าสาขาพุทธคยาโรงพยาบาลพุทธเจ้าสาขา กุสินาราโรงเรียนโรงพยาบาลพุทธเจ้าสาขาลุมพินี วัดในเขตประเทศเนปาล วัดนิโคธาราม นคร กบิลพัส อย่างนี้เป็นต้น ก็ขออนุโมทนา ในส่วนงานของพุทธภูมิ ที่ได้ดูแลงานของพระพุทธเจ้า ที่ความเป็นที่ปรักหักพังเสื่อมโทรม ของพุทธสถานท่านอาจารย์ก็ให้ บริวาร ได้รู้ว่าสิ่งใดควรทำสิ่งใดควรสนับสนุน และในโอกาสนี้อาตมาภาพ ในนามของคณะสงฆ์วัดธรรมทูตทุกวัด ที่ได้รับสาธารณูปถัมภ์ กับ ท่าน อาจารย์และศิษยานุศิษย์ทั้งหลายมีคุณหมอเป็นต้น ในขณะที่อยู่พักรอวันเดินทางกลับอินเดียนะครับ ได้ถวายภัตตาหาร ทุกวัน ที่สุวรรณภูมิ ก็ขอชื่อว่าเป็นบุญทั้งหลายทั้งปวงที่ทำมาทั้งหมดนั้นนะ และเป็นกุศลเนื่องในโอกาสวันที่ คล้ายวันอายุอายุสมงคล หกสิบหก ปี สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ด้วย พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ ด้วยอำนาจแห่งพระรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านได้บำเพ็ญ ทั้งในส่วนของประเทศไทย ทุกแหล่งแห่งที่ และในส่วนของพุทธภูมิอินเดียเนปาล ทุกสถานอันเป็นที่ตั้งแห่งพระอารามเป็นที่ตั้งแห่งบุญ ขอความเกื้อกูลสนับสนุน ให้ท่านอาจารย์มีสุขภาพร่างกาย ที่ แข็งแรง มีพลานามัย ที่เป็นไป โดย ความ สบาย เป็นผู้มีความถึงพร้อม ใน บารมีของพระโพธิสัตว์ ช่วยบำเพ็ญกุศลให้บุคคล ชนผู้อยู่ใกล้ชิดศิษย์บริวาร ได้รับอานิสงส์ของความแช่มชื่นเบิกบานด้วยกันทุกท่านเทอญ